มาสวัสดีจ้าพี่น้องมาเมือง หลังฝนตกเช้าเมื่อคืน ฝนแห้งแห้ง มีแดดอ่อนๆครึมๆอยู่เด้ แดดอ่อนๆครึมๆมืดมืดครึมครึม น้องบีสิพาไปเมือง แม่มาแต่วัดแล้ว เอาพ่อใหญ่ไปไสล่ะ
พ่อแม่ไปฉีดยาเนี่ย
ไปเดี๋ยวนี้ปะ
เพิ่นเข้าแล้วบ่
ต้องเข้าแล้ว เอ้ยแปดโมงพุ่นเด้ อันนี้มันเจ็ดโมง ว่าเพิ่นครึ่งมื้อ เพิ่นเข้าแปดโมงอันนี้มันตั้งแต่เจ็ดโมง อย่าไม่เจนแล้วพี่น้อง
พ่อใหญ่แกงหอยบ่
ตาจะแกงหอย เดี๋ยวน้องบีสิพาไปมึง
โอ้ยยาแม่เบิดกินแล้ว
เออกะสิพอดีล่ะจังหน่อย เดี๋ยวบีถ่ายคลิปก่อน อืม เอ้าหมกหอย เอามาแต่หน้าพี่น้องพอแล้วเก็บ เออตาแล้วล้างตาล้างจนหน่วยขาว ล้างจนหน่วยขาว อันนี้น้ำยานางเราคั่นไว้แล้ว หอยจูบหอยจูบ เฮ็ดหยังหนีบก้นมันบ่ เฮาสิหนีบก้น แล้วก็ไปแกง ใส่ข้าวเบียร์ แต่หนีบยากแท้ มันคือบ่ออกค่ะพ่อ บ่ได้
บ่ได้
มันบ่เข้า
อันนี้บ่เข้าแข็ง
เออเอามีดได้กว่า มันคือหนีบได้บ่ ต่อยก้น เราล้างจนร้อน
ถือหลายบ่
น้ำยานางก็คั้นไว้แล้วเด้พี่ น้ำยานาง อืม จ้าแล้วก็สิแกงพี่น้อง แกงใส่ข้าวเบียร์ แกงใส่หม้อ บรรยากาศฝนตก ก็เลยครึมๆมืดๆ นะพ่อใหญ่ที่เราขับซาเล้งเมื่อวานมั้งเราไปอีกแล้ว ขับรถอีแต๊กๆไปทางอีกแล้ว มันมืดมืดนำครึ้มฝน อ้าต้นดอกแคสองต้นนี่ไหม กำลังใหญ่พี่น้อง กำลังใหญ่กำลังใหญ่ ต้นปลูกอยู่สามสี่ต้น มันบ่ทนไก่ ไก่เคียก็เลยเหลือต้นสองต้น อันนี้ต้นหนึ่ง ต้นนี้กำลังใหญ่ กำลังใหญ่ ดอกแค เก็บเอาดอกเก็บเอายอนไปไว้ถ้านึ่งผัก นึ่งปลาลวกกินกับแจ่วกับป่น ฝนรินริน กับแดดส่อง แดดอ่อนๆ ต้นต้นมังยม ต้นมังยมมันตบต้นผูคือได้บุพี่น้องมันบ่เกิดหน่วยเลยแหม มันละบ่มีหน่วย ตาเรากำลังเฮ็ด กำลังหนีบ นี่มาห้อยมาห้อย จะแกง นั่งหนีบเอาหนีบเอาพี่น้อง มาเฮ็ดคือจั่งง่ายง่าย น้องบีซัวสิหนีบได้ อือ อือ มานั่งหนีบ หนีบกับหนีบกับโลด
จับบ่ถือ จับบ่ถือ กลับไป
อ๋อกินกับอันนี้กับสมสมปลาหยังพอสมปลาโด
อืมผมก็โดน
กับสมปลาโดพี่น้องนี่พ่อใหญ่เฮียข้างกลางเพิ่นเอามาขายให้ นี่หอยอยู่สามห่อ ส้มปลาโดส้มปลาโด เพิ่นเอามาแต่เช้าๆเพิ่น ถ้ากินกับส้มปลาโดเมืองแดด แดดส่องแสง ยามมื้อเช้าเนาะ บ่มีหยังมากมายพี่น้อง ได้บรรยากาศให้มันก็สิประมาณนี้ล่ะ ตอนแกงน้องเบียร์จะบ่ได้ถ่ายให้มึง ตอนแกงเพราะว่าจะพาแม่ไปหาหมอก่อนหมอเข้าเช้า
เอายาให้พอนำแน่
เอาเงินมา
พอคือบ่มีเงินมีเงินเดียวร้อยกว่าบาท
มันบ่ทันเดะมันสองร้อยกว่าพุ่นเอายามันได้เสียเดะ
อ่าบ่มีเงินดอกมีเงิน
ฉีดยาแฮ่งบ่ได้เสีย คันถ้าเข้าหาหมอแฮ่งบ่ได้เสียพี่น้องเพราะว่า
มีเงินมีเงินอยู่หันร้อย
หมอเพิ่น เข้าโครงการ เข้าโครงการ ไปน้องบีขอตัวไปก่อนเนาะพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆที่ติดตาม สำหรับคลิปนี้แล้วก็คลิปที่ผ่านมาโอ้แดด ส่องมื้อนี้ไปก่อน กราบสวัสดีจ้า